สรุปหลักการใช้ there is there are ว่ามันเนี่ยใช้ต่างกันยังไง และหมายถึงอะไร เรามาดูความหมายของเจ้า there is กับ there are กันดีกว่านะคะ there is กับ there are ตัวนี้เนี่ยความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือแปลว่ามีจุดๆๆอยู่นะคะ แปลว่ามีจุดๆๆอยู่ เรามาดูตัวแรกนะคะ there is there is ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้กับคำนามเอกพจน์อ่าคำนามเอกพจน์หรือ singular noun นะคะ ก็คือคำนามเอกพจน์ก็คือมีแค่หนึ่งสิ่งหนึ่งอัน และนอกจาก there is จะใช้กับคำนามเอกพจน์แล้วเนี่ย there is ยังใช้กับ countable คำนามนับได้ แล้วก็ uncountable คำนามที่นับไม่ได้อีกด้วยค่ะ For example, there is a cat on the table. There is a cat on the table นะคะ มีแมวหนึ่งตัวเนี่ยอยู่บนโต๊ะ And next, there is some water in the bottle. There is some water in the bottle นะคะ ก็คือมีน้ำอยู่ในขวดเนี่ยนิดหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหลักการใช้ there are ค่ะ There are ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ there are นะคะ แล้วตามด้วย plural noun หรือคำนามพหูพจน์ คำนามพหูพจน์ก็คือคำนามที่มันมีมากกว่าหนึ่งขึ้นไปนะคะ สังเกตเลยด้านหลังคำนามที่เป็น plural noun เนี่ยเรามักจะเติม s กับ es ที่หลังคำนามตัวนั้น For example, there are two birds on the tree. There are two birds on the tree นะคะ ก็คือมีนกสองตัวเนี่ยอยู่บนต้นไม้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปนะ there is นะคะ there is ตัวนี้เนี่ยจะตามด้วย singular นะคะ ก็คือตามด้วยคำนามเอกพจน์ และนอกจากนั้นเนี่ยจะเป็นคำนามเอกพจน์แล้วยังจะใช้กับ countable แล้วก็ uncountable คือคำนามนับได้ แล้วก็นับไม่ได้อีกด้วยนะคะ ส่วน there are อ่า there are ตัวนี้เนี่ยเราจะตามด้วย plural nouns หรือคำนามพหูพจน์นั่นเอง ซึ่งสองตัวเนี้ยความหมาย there is กับ there are แปลว่ามีค่ะ